พาชมกรุงเทพเด้อจ้ะ ตอนตีสี่ครึ่ง ยายกลับมาจากอุบล นั่งเรือนั่งรถไฟลง สถานีอภิวัฒน์ค่ะ ตอนนี้กำลังจะเข้ากลับบ้าน ตีสี่ครึ่งบรรยากาศในกรุงเทพ ร้านอาหารเพิ่นก็ประดับไฟงามงาม ศูนย์อาหาร แต่ว่าเพิ่นขายกลางคืนเนาะ มันก็เลิกไปแล้ว เสียงสีแสงตอนตีสี่ครึ่งเนาะค่ะ ออกมาจากสถานี อภิวัฒน์ ของยายบ่หลายยายก็เลย นั่งรถเมล์ค่ะ โยกเยกแหน่เด้อจ้ะ นั่งรถเมล์เที่ยวกรุง ตอนตีสี่ครึ่งว่าซั้น สะดวกสบายการคมนาคม ติดไฟแดงค่ะ จะมารับคนอยู่หมอชิตเนาะ เพิ่นสิมาเทียบท่าหมอชิตเพื่อที่จะมารับผู้โดยสาร รถไฟ อ่า รถเมล์สายสองศูนย์สี่ค่ะ ผ่านสถานีอภิวัฒน์ แล้วก็ผ่านสถานีหมอชิต ถ้าผู้ใดของหน่อยก็สะดวกสบาย รู้สึกเพิ่นย้ายการคมนาคมมาอยู่รวมกันตรงนี้เนาะ